น่าทำคลิปนั้นนะเว้อเว้อเว้อ Cause in a best man.
ไหนมา
สามสอง หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาอยู่กับช่อง Suksamran
สุขสำราญ
Suksamran Channel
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 ก็วันนี้นะคะมาอยู่ในช่วงเมาส์ประสบการณ์
หลอน
หลอน
หลอนเห็นผี
เห็นผี
อี พี สามนั่นเองนะคะ
เอ่อผมชื่อคิวนะครับ
หอมค่ะ โฟกัสค่ะ
เต้ยค่ะ ก็วันนี้เนาะจะเป็นคิวแรกของคุณคิวนะคะ ที่จะต้องมาเล่าให้ฟังก่อนเลย
เอ่อผมเอาจริงๆผมก็เล่าไปหมดแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรเล่าแล้ว แต่ผม อันนี้ผมเคยบอกใครหรือยังก็ไม่รู้นะครับ คุณรู้จักไหม
ที่เขาเสียไปแล้วใช่ไหม
ตอน ใช่ครับ ตอนเด็กๆผมเจอเขาทุกวันเขาพวกเราเนี่ยชอบนินทาคนเนาะเออตามภาษาเด็กกันนะ
เพราะว่าเราชูสามนิ้ว
ห้าสี่สามสอง action
เออผมชื่อคิวนะครับ
หอมค่ะ โฟกัสค่ะ
เตยค่ะ
เอ่อวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เนาะก็พี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เอ่อผมมีลุงอยู่คนหนึ่งครับ ทุกคน อ่ะผมจะไม่เรียกชื่อเขาแล้วกันจะเรียกว่าแบบนายเออะไรเนี่ยอ่ะก็ผมเจอเขามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ผมก็ชอบคุยกับเขาอะไรแบบนี้นะครับ เขาชอบมานั่งแบบดื่มสุราครับทุกคนแบบนั่งวงล้อมตอนนั้นยังไม่มีโควิด ตั้งแต่สอง
ไอ้เหี้ย
ขำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันมันบอกว่า มันบอกว่ามันเป็นพี่แล้วก็บอกว่าผมแล้วก็อืมนายเอนะอืมมึงลืมปิดในโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวเสียงไม่เพลงก็
แล้วมึงจะให้เล่ายังไงอะ
ไอ้หยองมันจะพูดชื่ออะ
เออก็บอกว่า
หอมก็ไม่รู้อ่ะ
ก็อืมนายเอแล้วกันเนาะ
ก็คุณนั่นแหละพูดสิ
แล้วพี่ไอ้นะ
ก็บอกพี่ไม่มีอะไรนะครับก็ผมนะครับจะมา
พี่ก็คือ
ห้าสี่สามสอง
วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การเห็นผีนะครับ แต่ทุกคนครับผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเจอผีมากเลยนะครับ ผมก็แบบเออไม่รู้จะหาเรื่องอะไร
อีกแล้ว
กูไม่ได้กูสมาธิสั้นกูบอกเลย
ปิด
สอง
เอาไงสามเซตหรือว่าอะไร
ยิงฉุบเอา
คนสุดท้าย
เซตเดียวใครแพ้เริ่มก่อน
เออก็ใช่
ฉุบออกใหม่กัดออกช้าเมื่อกี้ยิงฉุบอ่ะกัดเริ่มใครคนสอง
ใส่ใจสองรอบเลย
เต้ยคนสองคิวคนสามหอมคนสี่